ลิปสีสวยมากอะ น่ารักมาก ใส่อย่างนี้นะ สมมติบางคนอาจจะรู้สึกว่าอันนี้โป๊ไปก็ ใส่นี่คลุมไปเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ปาล์มจะลองทำ vlog ดูนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยปาล์มจะออกไปข้างนอก จะไปสยามนะคะ แล้วก็ไปส่งของให้ลูกค้าด้วย นี่เลยมีออเดอร์พอดีนะคะ แล้วก็น่าจะใกล้บ้านสุดละ เดี๋ยวไปด้วยกันว่าไปซื้ออะไรไปช้อปปิ้งอะไรด้วย วันนี้แต่งตัว เสื้อยืดแบบ crop ๆแบบนี้นะคะ อันนี้ซื้อมาจากตาม ตลาดทั่วไปตัวละไม่กี่ร้อย เอาจริงไม่ได้ลอง พอไม่ได้ลองปุ๊บ ใจไม่ได้คิดว่าตรงนี้มันจะ ตันคอไม่ชอบเลยปามรู้สึกว่าตัวปามตันมาก เพราะเป็นคนแขนใหญ่ไง <laughs> ใส่นี้ก็ตันแล้วก็กางเกงนะคะ อันนี้ใส่เป็นของ Zara หรือ Topshop something จะพองๆตรงช่วงนี้ ก็เท่ๆดีก็เลยแมชกับพวกจิวสีเงินนะคะ เลือกสีเงิน อันนี้เป็น amethyst เป็นหินนะคะ นาฬิกงนาฬิกาใดๆเงินหมด ไปกัน ลิปสีสวยมากอะ ใช้เป็นของ S P O นะทุกคนสีมันแบบ น้ำตาลตุ่นเดี๋ยวขึ้นชื่อสีให้ ปากแบบสวยเวอร์ดูดิ วันนี้อยากใส่เป็นรองเท้าหนังนะ น่ารักดี เดี๋ยวว่าจะไปส่งของก่อนนะคะ เขาบอกว่าส่งของมันอยู่แถวโซนบีคอนนะบางก็ไม่รู้ว่าอีบีคอนมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ตรงเนี้ย เขามีของมาขายด้วย เอาจริงๆนะถามว่าอายไหมนะ ตอนแรกๆก็อายเว้ยว่าแบบ พอ vlog vlog ถือกล้องคนก็มองฮะ แต่ถ้าไม่อายแต่ถ้าไม่เลือกอายก็ไม่ได้ทำสักที <laughs> อืม ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกัน อันนี้ร้านโปรดแบบเลยนะ ชอบมาก มันจะเป็นร้านแบบว่าเสื้อเรียบๆนะคะ อยู่ตรงโซนเซ็นทรัลเวิลด์ออกมาออกมาจากทางกรูฟมันก็จะเจอละ แต่เดี๋ยวจะไปหาร้านกาแฟนั่งกินก่อนนะคะ ตรงข้างหน้าเนี่ยมันจะมี Starbucks นะ ก็วันนี้จะเปิดกระเป๋าให้เพื่อนๆดูว่า What's in my bag อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ไม่ใช่เลยหรอกหิวน้ำด้วยค่ะ
I think about you all the time now. I guess I never feel the same. And I'm always waiting for your call, but
ที่จะมาเปลี่ยนสถานที่วันนี้เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยถ่ายมันก็ถ่ายแต่ห้องปาล์มใช่ปะเราปาก็เลยแบบกลัวเพื่อนๆเบื่อกันก็เลยแบบจะมาหาที่ถ่าย แต่ตรงๆบางที่ที่คนเยอะ ก็ไม่มีที่นั่ง แล้วพอคนน้อยดิฉันก็เกรงใจเพราะว่ากลัวเสียงดิฉันจะดัง แต่จริงๆแอบเห็นร้านนั้นเห็นปะ น่าจะไปนะ แต่ไม่รู้ไงว่ามีร้านนั้นด้วย มันมีที่นั่งดีๆด้วยนะ วันนี้ไม่ได้มี plan เลยทุกคนว่าจะไปช็อปอะไร เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน ช่วงนี้ work from home ด้วย ไม่ค่อยได้แต่งตัวนะ ก็เลยไม่ได้มี plan อยากจะซื้อชุดซื้ออะไรนะคะ แต่เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูแล้วกันเผื่อมี ร้านไหนน่าสนใจ อย่างร้านเมื่อกี้ไหมเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง ชอบมากมันจะเป็นสไตล์แบบ plain plain minimal นิดนึงอืม ไปละขี้เกียจกินต่อละ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เคยมาถ่ายรูปยืนถ่ายอยู่ตรงนี้ มันเหมือนจะถ่ายไม่ได้ใช่ไหมแต่มันถ่ายได้ <laughs> เดี๋ยวแปะรูปให้ดูนะ มันแอบถ่ายได้อยู่นะตรงมุมเนี้ย
Oh, yes, of course. Hmm?
ทุกคนเดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยววานจะมาแกะของให้ดูแล้วกันก็เมื่อวานวันเสาร์ไปสยามใช่ไหมแล้ววันนี้ก็ไปเซ็นทรัลก็เลยแบบอาแอบซื้อของมาหลายหลายหลายอันอยู่นะก็จะมาลองให้ดูแล้วกัน อย่างตัวเมื่อวานอ่ะวันที่บามไป Editors Market นะคะได้ตัวนี้มาน่ารักอ่ะโคตรจะบามเลย เป็นสไตล์ดิฉันมาก น่ารักแม้มันเป็นผ้าแบบอย่างเงี้ย นุ่มๆหยุ่นๆนะคะแบบจิ้มจิ้ม น่ารักอ่ะแล้วก็ ไม่ได้สั้นมากแบบไม่ได้ครอปมากดูว่าวันนี้ไปแต่งปาแต่งตัวยังไงนะคะนี่เป็นเสื้อจากซาร่าทุกคน เสื้อจากซาร่านะคะแล้วก็กางเกงอันนี้เป็นของ Short but very cute ของพี่พลอยหอวังโคตรน่ารักใส่บ่อยมาก มันจะเป็นสไตล์แบบขามานิดนึงอะเพราะพี่พลอยทำออกมาน่ารักมากนะคะเดี๋ยวปามขึ้นรูปให้ดูว่าเคยถ่ายรูปกันนี้ละ แต่อย่างตัวเนี้ยที่ปามชอบอะเพราะว่า มันมีความ แอบจะเหมือนจะเสื้อครอปแต่ไม่ใช่แล้วก็พอดีตัวและที่สำคัญคือตรงช่วงคออะ มันแบบกว้างเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะ เนี่ยเลยอะใส่ออกมาแล้วแบบ เข้ารูปมากๆนะ สวยไหม แล้วคือมันก็จะโชว์คอซึ่งทำให้เราใส่สร้อยก็ได้แล้วก็ทำให้เราดูไม่ตันมากด้วยบางทีปามใส่เสื้อแบบรัดรูปอย่างเงี้ยแล้วมันจะแอบตันเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนผอมอะเนาะ น่ารักดีนะคะข้างหลังก็ไม่ไม่ลึกด้วยคอแบบไม่ได้กว้างมากกว้างแค่ข้างหน้าแล้วก็เข้ารูปตรงหน้าอกพอดีแล้วตรงนี้ก็แบบเข้าเนื้ออะไรอย่างงี้ปามพอดี น่ารัก I love นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ซื้อมาเนี่ยตอนนี้ฮิตเลยแหละแต่ปามชอบทรงของร้านนี้มากๆนะคะนี่เป็นกางเกงแบบเนี้ยคล้ายๆกับเกงวอร์มขาสั้นแบบประมาณ สามส่วนคือมันจะอยู่ช่วงเลยเข่าขึ้นมานิดนึงใส่น่ารักมากทุกคนอันนี้แมทช์ง่ายมากนะ นี่มันเป็นผ้าแบบนี้ สีขาวๆเลยนะคะแล้วก็มี กระเป๋าใดๆใส่ได้จริงนะ เชือกก็ดูดีแล้วเนื้อผ้าก็หนาด้วยอันนี้ขายอยู่ในที่ร้าน Editors Market เหมือนกันนะคะเวลาใส่ออกมาแล้วมันจะได้ลุคแบบเหมือนจะชิลๆนิดนึงทุกคนปาล์มแนะนำว่าให้ไปแมทช์กับพวก เสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆ oversize นิดนึงนะหรือไม่ก็ใส่เป็นเสื้อกล้ามข้างในใช่ปะใส่กางเกงตัวนี้ปุ๊บแล้วก็เอาเสื้อเชิ้ต oversize ใหญ่ๆคลุมอะน่ารักมากไปลองดูปาล์มว่าสั้นกำลังพอดีเลยถ้าสั้นกว่านี้ปาล์มมองว่าไม่สวยแล้วมันจะคล้ายๆกับ กางเกงอยู่บ้านแต่เนี้ยเหมือนกางเกงแบบใส่ไปเที่ยวได้เก๋ๆนะคะ ก็หมดแล้วจากร้านนั้นนะเพื่อนเห็นผมปาล์มปะ อ่าใจจริงคือดิฉันอยากจะให้มันเป็น mermaid นะทุกคนแต่มันกลายเป็นผมแบบ หยิก <laughs> แต่ก็สวยดีนะ นี่ปาล์มได้ตัวนี้มา วันนี้ก็ทำไป เป็นของเลอซาชานะคะ น่าจะชื่อรุ่นเววี่อะไรไม่รู้แหละ พันเจ็ดเก้าสิบคือมันจะทำไม่ได้ผมลอน mermaid แบบเนี้ย แต่ส่วนตัวชอบนะ รู้สึกทำแล้วผมมันฟูดี ปาล์มชอบที่ผมมันดูเยอะอะแล้วแบบทำให้ผมปาล์มหนาปาล์มชอบมากเลย ได้เป็นอีกลุคหนึ่งนะคะ ปกติดิฉันก็จะม้วนหวานๆของดิฉันไปเรื่อย อันนี้ก็ได้ลุคแบบเท่ๆธรรมชาติดีนะคะ ชอบไหม แล้วก็วันนี้ไปเซ็นทรัลมานะคะ ได้ของมาน่ารักเยอะแยะมากเลย เดี๋ยวโชว์ก่อน คือปาล์มอ่ะไม่ได้แวะ Uniqlo นานแล้วทุกคน แล้วแบบเออก็แวะซะหน่อย ซึ่งแวะปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยนะ อันนี้ของแม่แต่เอามาโชว์ด้วยละกัน อันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบ เป็นกางเกงแบบว่าทรงคล้ายๆกับอันเนี้ย แต่ผ้าคนละอย่างกันนะ อันนี้มันจะออกแนวคล้ายๆกับลินินนิดนึง แต่อันนี้มันจะเป็นผ้าวอร์มๆเลยทุกคนลื่นๆนะ ใส่แล้วให้ให้แบบให้อารมณ์คนละลุค อันนี้จะเป็นชิลๆลินินลินินนะคะ อันนี้ก็แนะนำให้ใส่กับเชิ้ต เชิ้ตลายก็ได้นะเก๋ดี เดี๋ยวปาจะ match ให้ดู อันเนี้ยใส่กับเชิ้ตลายหรือว่าเชิ้ตสีขาวก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ปามซื้อมาให้ตัวเองน่ารักมาก มันเป็นคล้ายๆกับเสื้อกล้ามเดี๋ยวปามจะใส่ให้ดู นี่เลยค่ะ เป็น Uniqlo อันนี้เป็น Air Slim Cotton นะคะ น่ารักอ่ะ มันจะเป็นแบบเสื้อกล้ามที่มีฟองน้ำอยู่ตรงนี้เลย คือเราก็ไม่ต้องใส่ชุดชั้นใน ก็คือมันก็จะปิดน้อง หัวของเรานะคะ ได้อย่างดี เดี๋ยวปามจะลองเลยแล้วกันนะ ตอนซื้อมาก็ไม่ได้ลองนะ ไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่า อ่ะ พอดีเป๊ะสวย เฮ้ยสวยนะ ดูเรียบร้อยปะ น่ารักอ่ะ สวยดี สวยเลยทุกคน ไม่โป๊ด้วย ชอบตรงที่มันดูไม่โป๊นะ อันนี้มันไม่ลึกเลย มันไม่เห็นร่องนึกออกไหมแล้วปามชอบตรงเนี้ย คือบางทีเวลาเห็นร่องแล้วแบบไม่ชอบเวลาก้มๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถนัด อันนี้ก็ เก็บทรงได้ดีเลยนะคะ ข้างๆก็ดูเนียนๆสวยๆ ข้างหลัง ข้างหลังประมาณนี้ตรึบ สวยนะ อุ๊ยแต่แอบแน่นอยู่นะ อันนี้ไซส์ M เนี่ย อีกดิฉันต้องไปลดน้ำหนักหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่กางเกงให้ดูเลย แต่กางเกงที่ลองอันนี้จะเป็นไซส์ L นะ ถ้าปกติบางใส่จะใส่ M แต่ L นี่ก็ใส่ได้จ้า สบายๆนะจ๊ะ ใส่เสื้อผ้าร่วมกับแม่แทบจะตลอดเวลา มันจะได้ลุคเป็นประมาณนี้นะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ คือจริงๆก็ใส่แค่นี้นะ ไปเที่ยวได้เลยนะ แบบไปทะเล น่ารักแล้วก็ทำผมแบบนี้ไปนะคะ สวยนะ ก็จะหลวมๆนิดนึง ถ้า M ก็จะใส่พอดี แต่ L ก็แบบใส่สบายๆนะทุกคน แล้วแต่ชอบนะคะ เฮ้ยเสื้อน่ารักอะเสื้อนี่ห้าร้อยเก้าสิบนะ แต่ก็คือไม่ต้องใส่ชุดชั้นในเลย ก็คือใส่อันเนี้ย มันเห็นปะมันจะมีฟองน้ำอยู่ตรงนี้พอดี ก็จะปิดน้องนมของเราได้พอดีเป๊ะ น่ารักจัง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะที่ซื้อมาจาก Uniqlo อันนี้จะเป็นเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตนี่เลยค่ะ นี่ เสื้อเชิ้ตแขนยาวไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เป็นสีฟ้าขาวสลับสลับเนี่ย เป็น detail ประมาณนี้ สวย ซื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล มา อยากจะใส่ให้มันแบบโคร่งๆนิดนึง ปามว่าน่ารัก ใส่พอดีตัวแล้วบางทีมันแน่นไปหน่อย เดี๋ยวปามจะใส่ให้ดูอ่ะอย่างวันนี้ใช่ไหม ปามก็จะ match กับลุคนี้ได้เลย บางคนอาจจะคิดว่าเราอาจจะ layer ไม่ได้หรือเปล่า กางเกงมันก็ลายแล้วใช่ปะ กางเกงเป็นลายลาย เสื้อก็ต้องห้ามลายแต่ไม่ใช่นะคะ สามารถถ้าแบบลายมันไม่โดดไปจากกันมากอะปามว่าใส่ด้วยกันได้สวย ผ้าสบายๆเบาๆมากเลย ผ้าคล้ายๆกับกางเกงของมันอะ นี่เวลาใส่อย่างนี้นะ สมมติบางคนอาจจะรู้สึกว่าอันนี้โป๊ไปก็ ใส่นี้คลุมไปเลยค่ะ จะได้ลุคแบบ ชิลๆเนี่ย ดูดิขนาด เอ็กซ์ แอล หรือว่าปาล์มตัวใหญ่วะ ขนาด เอ็กซ์ แอล มันยังแบบใหญ่เลย เนี่ยใส่อย่างเงี้ยได้ แล้วก็ประโคม จิวเวลรี่ของเราลงไปนะคะ ได้ลุคประมาณนี้ น่ารักนะ ข้างหลังก็แบบไม่ได้ปิดมาก เห็นปะเห็นกางเกง จะดื่ม ข้างในก็สวยมากเลย น่ารัก นี่นะคะ เก๋ หรือบางทีเราแบบอาจจะใส่อย่างเงี้ยทั้งตัวก็ได้ มันก็แมทช์กันได้นะทุกคน คือใส่เป็นข้างนอกแล้วข้างในก็เป็นกางเกงแบบ ลายๆแบบเนี้ยก็ได้ ไม่ได้ไม่เข้าขนาดนั้น มุมกล้องดิฉันก็ลำบากลำบากนะ เนี่ยสมมติติดหมดแล้วนะ ก็ทิ้งๆตรงนี้หน่อยให้มันแบบเก๋ๆ ก็ใส่กับอันนี้ก็ได้ สวยดีเห็นปะ หรือช่วงนี้เขาฮิตๆกันก็ใส่อย่างนี้เลยค่ะ ยัด เราจะยัดอันนึงลงไปนะ นี่ <laughs> มีป้ายด้วย เอาเก็บป้ายก่อน นี่ ยัดอันนึงลงไปแบบนี้ แล้วเราก็ใส่ อ่ะ ก็ได้อยู่เหมือนกันนะ เนี่ย ก็เหมือนแบบชิลๆสบายๆนะคะ ติดอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะ ถกแขนขึ้นก็ได้ นี่ถกแขนขึ้นก็ได้ลุคแบบนี้ น่ารักมาก แขนลงก็ได้น่ารัก เหมือนกัน แล้วก็ที่ซื้อมาอีกอย่างหนึ่งจะเป็นแชมพูค่ะ นี่ปกตินะปาจะใช้อันเนี้ยปามว่าในชีวิตปามอะใช้เกิน ยี่สิบ ขวดแล้วสำหรับแบรนด์นี้ มันดีมาก มันอยู่ในมัตสึโมโตะทุกคน แล้วมันทำให้ผมปาล์มอะแบบเงางามดำธรรมชาติมากๆนะคะ สวยมาก แต่คือมันออกไปอะมันออกไปจากไทยไม่รู้มัตสึโมโตะทำไมถึงไม่ขายแล้วนะคะ ปาล์มก็เลยแบบต้องหาตัวอื่นมา นั่นก็คือตัวนี้เลยเนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่ ดีใช่ไหมปาล์มเห็นมีคนใช้เยอะ ก็น่าจะดีนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นออร์แกนิกเหมือนกัน น่าจะเป็นของเกาหลี ซึ่งปาล์มว่าแพงกว่านะ ไอ้มัตสึโมโตะที่ปาล์มใช้อยู่อะ อันนี้ราคาประมาณหกร้อยกว่าบาท ห้าร้อยมิลลิลิตร หกร้อย ซึ่งอันนี้ ห้าร้อยมิลลิลิตร เหมือนกัน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แพงกว่าครึ่งๆ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวลองดู อันนี้ดีมาก หรือว่าอีกอันหนึ่งที่ปาล์มชอบใช้เลย แล้วก็ดีแน่ๆ ก็คือ Aveda นะ ขวดสีม่วง ใช้สูตร Rich นะคะ คือผมแบบดีมาก แล้วก็ผมขึ้นเนี่ย แต่ก่อนนะทุกคนจะไม่เชื่อนะว่าผมปาล์มเยอะแบบนี้ แต่ก่อนที่ฉันผมแบบเหมือนคนหัวล้าน ขึ้นแบบนี้นิดหน่อยๆหย่อมๆนะ เดี๋ยวมาลองตัวนี้แล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันนะคะ นี่ แล้วนอก แล้วนอกเหนือจากพวกนี้นะคะ สิ่งที่ปาล์มเพิ่งซื้อมาคืออันนี้ เป็นรองเท้าน่ารักมากเลย น่ารักมาก I love it so much เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ มันเป็นรองเท้าแบบใส่ออกมาแล้วสวยมากอะทุกคน สวยมาก ใส่แล้วแบบเท้าสวยมากอะจริงๆมันมีอีกอันนึงก็สวยนะคะ เป็นแบบส้นสูงสีดำทอง ใส่แล้วโคตรสวยแต่แบบมันสูงไปหน่อยก็เลยไม่ได้ซื้อมานะ เวลาใส่ดูดิ ให้ดูในกระจกนะคะ นี่เลย เงี้ยวเงี้ยวน่ารักจัง ใส่สองข้าง เดี๋ยวใส่สองข้างให้เพื่อนๆดู สวยอ่ะ ชอบที่สุด ดูแล้วมันแบบใสๆ แล้วก็เปลือยเท้าดีนะ น่าจะหาซื้อกันได้ในเซ็นทรัลอะไรเงี้ย ซื้อมา พันเก้าร้อย กว่าบาทนะ อันนี้ลดแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ พันเก้าร้อย ราคาก็แพงอยู่นะ แต่มันน่ารัก <laughs> ใครชอบคลิป vlog แบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดของเนี่ยกดไลค์ให้บามด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้ว เออ ล้มละลาย บาย อ๋อ แล้วถ้าใครอยากเห็นการทำผมแบบ mermaid นะ คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยววันจะทำคลิปให้ ไม่รู้สวยหรือเปล่า ถ้าใครมองว่าสวยก็คอมเมนต์ไว้ได้ จะได้มาสาธิตวิธีการทำ how to get this mermaid curl นะคะ <laughs> ก็เมนต์มาได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะทำให้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บาย